อ้าวคุณเลขาไปนอนอะไรตรงนู้น
โอ้ยง่วงอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว สวัสดีจ้าพบกับช่อง
แจนคลิปปัญญาอ่อน
ใจเฉยๆคุณเลขาพูดผิดนะคะ เป็นแจนคลิปปัญญาอ่อนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่จะมาแกะพัสดุนะคะ โอเคให้คุณเลขาแกะเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเอาที่แกะก่อนค่ะ
ไม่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 
เดี๋ยวจะเอาที่แกะก่อน อะไร
เอานี่มา ถ่ายใช้ให้ชัดเลยค่ะ คุณเป็นเลขาคุณต้องถ่ายเนาะ เหมือนพี่กรอดกรีนเนาะคะ ถ่ายดีๆค่ะ น้ำมนต์อุ๊ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรหรอก
คุณ
นี่แต่ก็เรียบไง
จะมาได้อะไรกันมาดูกันค่ะ
อันนี้เราสั่งเป็น59 บาทนะคะ อันนี้เขาเขียนผิดแน่เลย
ว้าวนี่นะคะ
นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นของที่แบบมาปิดกั้นไว้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันค่ะ
เพราะว่า บ้านก็จะรกนิดนึงนะคะ
มา แล้วก็เอาอันนี้ออกเลยนะคะ ว้าวมันสกุชชี่2อันนะคะ อันนี้เป็น1อันนะคะ แต่เขาแถมมาให้ด้วย อันเล็กฟินมากค่ะ อันใหญ่ก็ฟินนะคะ มันอาจจะยับยับไปหน่อยเลย บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย แต่ความจริงยังไม่จบนะคะ
ใช่ค่ะ แค่บ๊ายบายไปก่อน
มาค่ะ ที่มันยังไม่จบเพราะว่ามันจะมี ปาร์ตี้สุดพิเศษค่ะทุกคน
พี่เอาไข่ดาวมาทอดตรงนี้สิ
เธอไปนอนตรงนู้น เลขาจ้ะ นอนเลยค่ะ
อุ้ยพี่ตรงนี้ร้อนมากเลย
ใช่มันร้อนมากเลยแต่ว่ามันสบาย ลุกเถอะลุกลุกลุก เราก็จะ ให้คุณเลขาเล่นอันหนึ่งนะคะ คุณเลขาเล่นอันไหน พี่รู้สึกว่าอันใหญ่มันนุ่ม
อุ้ย
อันใหญ่นุ่มนะ
แต่ว่าอันนี้ฟิน รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็เดินออกไป ให้เธอคบ
อุ้ยลมเย็นมาก ปอดเอาอันเล็กมา มันฟินนะ ฟินมากเลย มันฟินแบบมากเลยนะทุกคน